สวัสดีครับ อันนี้ก็มาพูดคุยเรื่องไฟบ้าน ไฟตก มอเตอร์ไหม้บ่อย อะไรประมาณนี้ครับ คืออย่างนี้ครับ คือรู้สึกว่าจะคลิปนี้ผมก็พูดคุยบ่อยๆ แต่ทีนี้เหมือนหลายๆ คนที่ติดตามยังไม่เข้าใจ ทีนี้ก็มาพูดบ่อยๆ หน่อย จะได้คนที่เข้ามาใหม่ คนที่เพิ่งติดตามเข้ามาใหม่ จะได้มีความรู้และเข้าใจตรงกันด้วยครับ คืออย่างนี้ มอเตอร์ ถ้าเป็นไฟบ้านนะครับ ไฟบ้าน คือหลายๆ คน หลายๆ ช่างอาจจะแนะนำลูกค้าอาจจะไม่เหมือนผม ผมไอ้เรื่องขายเครื่องอาจจะขายได้หรือไม่ได้ผมไม่สนนะ ก็บอกตรงๆ ไปเลยว่ามันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ไง อะไรประมาณนี้ คืออย่างนี้ไฟบ้าน 15 แอมป์ ไฟบ้าน 15 แอมป์นี่ส่วนมากนะ จะใช้กับมอเตอร์มันไม่ได้เลย มันใช้ไม่ได้เลย มอเตอร์ 2 แรง 3 แรงนี่จะเปิดไม่ได้เลย ไฟตก ไฟอะไรพวกเนี้ย แต่ทีนี้มีหลายๆ คนก็ให้ความรู้ ความรู้มันอาจจะแตกต่างกัน อาจจะขัดแย้งกับผม แต่ผมก็ยืนยันว่าผมเป็นช่างไฟนะครับ <laughs> เป็นช่างไฟ เรียนมาช่างไฟโดยตรง แล้วก็ช่างกล ช่างกลึงอะไรพวกนี้ครับ คือทีนี้ผมอาจจะให้ความรู้หรืออธิบายไม่เหมือนเขาอ่ะ อาจจะไม่เหมือนเขาอ่ะ เชื่อว่าไม่เหมือนเลย คือไฟอะ 30 แอมป์อะ อย่าพูดถึง 15 แอมป์นะ แค่ตีไปเลย 32 แอมป์เนี่ย 32 แอมป์ มอเตอร์ 3 แรง 4 โพล มอเตอร์ 3 แรง 4 โพลนะ กินไฟ 15 แอมป์ ตอนที่ออกตัวเราคูณไปเลยประมาณ 4 เท่า ในเวลาประมาณไม่เกิน 8 วิ 6 วิเนี้ย มันดึงอยู่ที่ 15 คูณ 4 เป็น 60 แอมป์ อยู่ที่ตอนที่ออกตัว 60 แอมป์ แต่ทีเนี้ย เวลามันออกตัวหลอดไฟยังกระพริบเลย อันนี้ 32 แอมป์นะ แล้วมันจะมี 32 แอมป์แบบไฟตกก็มี 32 แอมป์แบบไฟมาไม่เต็ม 200 ยีเนี่ย มันจะยิ่งกินกระแสมากขึ้น โดยที่เราใช้กฎของโอห์มอะ สูตรคำนวณจากไฟฟ้าเนี่ย ยิ่งโวลต์น้อย แอมป์ก็สูงขึ้น แล้วการออกตัวจาก 6 วิไปเป็น 12 วิ ยิ่งนานขึ้นกว่าจะออกตัวได้ อันนี้ผมไม่ได้ยกบอร์ดขึ้นมาว่าอธิบายว่า เพราะอะไรถึงกฎของโอห์มคืออะไร เอากระแสหารแรงดันอะไรประมาณเนี้ย ทำไมมันอะไรประมาณนี้ ลูกค้าอาจจะไม่เข้าใจ ก็พูดแค่ สรุปใจความไว้ว่าโวลต์ยิ่งน้อยลง กระแสยิ่งเพิ่มขึ้น เราก็ใช้เวลามากขึ้น อะไรประมาณนี้ ทีเนี้ยระหว่างมอเตอร์สี่โพลมันออกตัวลำบากมากเลยนะ ออกตัวลำบากมากกว่าจะออกตัวได้นะ ถ้าโหลดมันหนักนะ ทีนี้ ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้มอเตอร์สองโพลนะครับ รอบเร็วอะ มันออกตัวเร็วกว่า ถึงแม้ว่าไฟตกก็จริง แต่ว่าการออกตัวมันจะช่วยออกตัวเร็วขึ้น เพราะมันรอบเร็วสองโพลถูกไหมครับ คือมันเป็นแค่สองจังหวะอะ ปุ๊บ เร็วเลยอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ถามว่ามันจะดีขึ้นไหม มันไม่ดีหรอก มอเตอร์มันก็มีโอกาสที่ว่าไหม้บ่อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าโวลต์เรามีปัญหา ไฟมันตก ทีนี้มันดีกว่าตอนออกตัวแค่นั้นเอง เมื่อเราเทียบสี่โพลกับสองโพลนะครับ ก็มาอธิบายให้ฟังประมาณนี้ แต่ว่ามอเตอร์ยังไม่เหมือนเดิมนะ ใช้งานไม่ทนก็ไม่เหมือนเดิม เพราะว่าอันนี้มาอธิบายระหว่างสี่โพลรอบช้า 1,450 RPM แล้วก็สองโพลรอบเร็ว 2,900 RPM อะไรประมาณนี้ แต่ทีเนี้ยผมมาแนะนำเครื่องที่ใช้มอเตอร์ high speed มอเตอร์ high speed นี่คือมอเตอร์รอบอยู่ที่ 8,000 มอเตอร์รอบ 8,000 มอเตอร์รอบเร็วครับ มอเตอร์แปลงถ่านขนาดเล็ก มอเตอร์แปลงถ่านมันจะมีมอเตอร์รอบธรรมดาก็มี รอบ 1,400 อย่างเงี้ยครับ แต่มันจะมีตัว high speed พวกมอเตอร์ที่มากับเครื่องญี่ปุ่นแบบเนี้ย ที่ใช้โวลต์ 110 หรือ 220 โวลต์อย่างเงี้ยครับ เขาเรียกมอเตอร์ high speed รอบประมาณ 8,000 RPM 8,000 รอบต่อนาทีอย่างเงี้ยครับ รอบเร็ว ซึ่งมอเตอร์พวกเนี้ยมันไม่มีผลต่อการไฟตกอะไรพวกเนี้ย คือมันออกตัวเร็ว ทีนี้มันแรงบิด เขาเรียกแรงบิดนะครับ แรงบิดสูง เพราะรอบมันสูง ทีเนี้ย คือปัญหาที่ว่าต้องดึงแอมป์สูงกว่าจะออกตัวได้มันไม่มี เพราะว่ามันใช้โวลต์น้อยครับ โวลต์แค่ 220 อย่างเงี้ย หรือ 110 อย่างเงี้ยครับ จะอธิบายยังไง คือพูดให้เข้าใจนะ คือผมไม่สามารถที่จะอธิบายเยอะแยะมากมายได้ คือว่ามอเตอร์ high speed รอบเร็วเนี่ย คุณสมบัติของมันอะ ไฟตก หรืออะไรพวกเนี้ย จะไม่มีผลกระทบต่อมันเท่าไหร่ คือผลกระทบต่อมอเตอร์ high speed รอบเร็วเนี่ย น้อยมาก แต่ถ้าเราใช้ 110 นี่ยิ่งไม่มีปัญหาเลย ใช้ 110 ผ่านหม้อแปลง คือหม้อแปลงตัวนี้ครับ คือไฟเข้า 220 แล้วก็ทดมาเหลือ 110 เงี้ย ยิ่งไม่มีผลกระทบต่อเรื่องกับแรงดันเลย ส่วนลูกค้าก็ถามเขาว่า แล้วมันใช้งานดีไหม กำลังอะไรตกไหม มันไม่ได้เกี่ยวกับกำลังนะ ไอ้เรื่องโวลต์กับแอมป์อะไรพวกเนี้ย ถ้าเรา อันนี้ก็ผมไม่อธิบายเหมือนกัน ผมอธิบายแค่ว่า แรงดันมันไม่ตก โอห์มกับแรงบิดกับแรงดันอะของมอเตอร์ โครงสร้างของมอเตอร์นะครับ คือมันออกแบบมาคือรองรับโวลต์เท่านี้ ประมาณนี้คือมันลงตัวของมันแล้ว คือมันไม่มีผลต่อเรื่องแรงดันอะไรพวกเนี้ย เฮ้ย มอเตอร์จะตกไหม แรงจะตกไหม ไม่มีผล อันนี้การันตีให้ การันตีให้เลย อันนี้มาให้ความรู้นะ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าใจไหม แต่ว่าก็พยายามอธิบายให้เข้าใจว่า มอเตอร์ไฮสปีดเหมาะที่สุดแล้วกับคนที่ใช้ไฟตก ไฟบ้านอะไรพวกเนี้ย มันไม่มีผลกระทบต่อไฟตกหรือไฟบ้านอะไรพวกนี้ มันไม่มีผลกระทบ ก็มาอธิบายประมาณนี้ คือถ้าสำหรับคนที่ใช้งาน DIY ไม่มีการที่ว่าไปขอไฟหรือไปขอแอมป์อะไรพวกเนี้ย ขอไฟขอแอมป์ขออะไรเพิ่มเนี่ย มันจะยุ่งยากบางพื้นที่นะครับ เขาไม่ให้อย่างเงี้ย อย่างเช่นเราอยู่เข้าไปในซอยลึกๆ แล้วเสาไฟฟ้าเข้าไม่ถึงเนี่ยครับ การที่จะขอไฟขออะไรจะลำบาก ทีนี้เหมาะสำหรับคนที่ใช้เกี่ยวกับเครื่องประเภทนี้ครับ มันรองรับงานแบบเนี้ย ถามว่าผลกระทบก็ไม่มี ไม่มีผลกระทบต่อเครื่องเลย เครื่องใช้งานปกติเหมือนเดิม ไม่มีปัญหาครับ ก็มาอธิบายประมาณนี้แล้วกัน พูดเยอะเดี๋ยวจะสับสน ไม่เข้าใจ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับ สวัสดีครับ